ไม่หลงมันล็อกเลยนี่
ลองเลยที่เอาไปยับเข้าไปนี้ เขาจะเดินปอนญาติโยม ท่านพุทธบริษัท วันนี้เป็นวัน ธรรมัสวนะหรือว่าวันพระเอาไว้ให้ไปอยู่หนอด้วยเลย อยากให้อยู่ล็อกนั้นนะปะนั้นแน่วันนี้เป็นวันธรรมัสวนะหรือว่าวันพระนะ
ตรงดินฝั่งนี้มั้งเดี๋ยว
ริมเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นวัน <coughs> ที่หลายๆคนไปวัดนะโยมนะหลายๆคนวันนี้ไปวัด ทำไมอะกล้องเป็นไรทำไมอะแหล่อ้วนเหรอหลวงเดีย นะ เราก็ ช่วงนี้ดูข่าวพระนะจนบางคนก็ เรียกว่าศรัทธาถอยไม่กล้าที่ ไม่อยากค่อยอยากที่จะไปวัด นะแต่ความเป็นจริงแล้วก็ ต้องไปไอ้รอก ปีหน้าบวชละแม่รอก บวช ต้องบวชแล ไอ้เราเนี่ยเดี๋ยวไปเอารอกมาใส่ เอาเสือเลย เอามาเลย นอตมันปรับไปตัดพอนะวะนะ ดูไข่แดงดูบนรถนะ น้ำจากเลยน้ำจากไม่ต้องขาย แต่ก็วันนี้ ถ้าเป็น จีนหกเกี้ยนเราก็วันนี้เป็นวันเกิดขององค์เจ้าแม่ ทับทิมเอาอันนั้นรอเดี๋ยวมันวิ่ง ของเจ้าแม่ทับทิมด้วยวันนี้ทางสถานธรรมก็ ไม่ได้ไปวัดแต่ทำบุญไปกับวัดแล้วค่ะสาธุด้วย นะใครว่างก็มานะโยมนะว่างก็มาวัด ช่วงนี้ก็ฝนแรงแล้วก่อนหน้านี้นี่ร้อนจน ร้อนเอาหนักนะร้อนแค่ตาย แล้วก็ฝนมาตกหลายหลายวันเข้าแล้วก็ตอนนี้ฝนก็เริ่มแรงนะน่าเที่ยวเลยนะ เดี๋ยวก็ยังมี ไอ้นุ้ยอีก ญาติโยมบายดีนะโยมน่าจะสบายดีกันบ้างนะ เราต้องพนันเนี่ยอยู่ก็ต้อง อันนี้อะไรนี่เขาคลองหรือเพื่อนนี่
ของทานกัน
คลองให้มันดูดคุณเกี้ยว
ไม่ใช่มันล็อกได้แบบนี้
ตอนไปยิบน้ำไม้กวดที่ไป
ลังนี่
อนุโมทนาบุญนะกับโยม ทุกคนทุกท่านด้วยที่เข้ามานะก็ธรรมะสวัสดี ดูกลองอยู่ดู เดี๋ยวหลวดมาพูดอะไรนะ หรือไม่หรือไปเลี้ยงเท่าหน้าเลี้ยงเท่าไหนเดียวเท่านั้นดี เลี้ยงเท่านู้นก็ได้จะก็ปรับเลี้ยงเท่านู้นว่า
เกี่ยวมัน
อ่ะโลไรจีอพอดี ชาวบ้านเขาทำโรค พลัดมาพอดีเขาเกี่ยวปาล์มแล้วก็โรคพลัดและทีนี้ก็พามา โยมพามาป้อนนมป้อนอะไรเอาไว้ ช่วยเหลือสงเคราะห์ชีวิตมันโยม ให้มันรอดปลอดภัย
มันตรงสังเกตเลยว่ามันที่ขาเป็นมั้งผมมันไม่นะ
มัน
มันไม่นะอาจจะให้มันดูแต่วัวนำ
ให้มันรอดปลอดภัย
เนี่ย
ทีนี้พอมันโตขึ้นเนี่ยทีนี้ก็ต้องเปลี่ยนที่อยู่ไว้มันใหม่
นี่น้ำกินของม่านตัวเล็กกันนะ
นะ
อันนี้เข้าไว้ล็อกไว้ไง
ร้อนคาดร้อนร้อนอากาศร้อนโยมร้อนแรงเป็นธรรมดาแต่ว่านะ
ตรง
ธรรมดาอยู่ใต้ก็
เราต้องเนี่ย
ต้องสังเกตเลย
นะมันธรรมดาช่วงนี้มันบรรยากาศด้วย
มันกินเลยเนี่ยมันเลียแบบนี้
โลกเราก็ร้อนนะ
เวลามันเลียน้ำออกแบบนี้
โลกเราก็ร้อนบรรยากาศก็ร้อน
อันนี้ตัว
ใจคนก็ยังร้อนอยู่แม่นไหมอ่ะ
อันนี้พวกอันนี้เลยนี่
เดี๋ยวนี้ฆ่ากันยิงกันโอ้หลายเรื่องเดี๋ยวนี้ร้อนไปเม็ด
รถอย่างเดียวนี่
ใช่
ต้องรถแต่แมว
ร้อนไปหมดเลย
แมวไม่น่าจะต้นได้ล่ะ
ร้อนไปหมด
ผมบ้า
นี่ช่วงนี้บวชชีก็ไม่ได้มันร้อนแรง
ต้องเลี้ยงลูกตัวเล็กต้องเลี้ยง
เดี๋ยวแม่ชีใจร้อนบรรยากาศนะ
เดี๋ยวมัน อีกวันนู้นเรื่องนี้
ที่อ้อนตัวนี้
บวชชีบวชพระ ก็ลำบากช่วงนี้อากาศร้อน ต้องหาบรรยากาศร่มๆเย็นๆนะช่วงไหนบรรยากาศร่มๆเย็นๆ สาธุด้วยโยมคิดถึงบางเสียดแล้วนะ เจ็บหนักกล้องบางทีมันมัวโรงเรียน นี่หนักกล้องไปไหนเดี๋ยวเจ็บก่อน ไม่มัวนะมัว ไม่แน่ มัน ไม่แน่ว่าปีหน้าอาจจะร้อนนั่นแหละ ปีหน้าอาจจะร้อนกว่าปีนี้ เพราะว่าธรรมชาติถูกทำลายด้วยนะธรรมชาติถูกทำลายไปด้วยต้นไม้ต้นอะไรมันน้อยลงมันไม่เหมือนแต่แรกนะ เดี๋ยวนี้ความเจริญมากขึ้นด้วย โรงงานมากขึ้นรถมากขึ้น เผาขยะมากขึ้นใช้พลาสติกมากขึ้นนะ พลาสติกที่เราใช้กันบางทีเราเผากลวยเผาอะไรพวกนี้ มันเลยทำให้ <coughs> ที่เขาบอกว่าโลกร้อนนั่นแหละ โลกมันร้อน แต่ใจเราอย่าไปร้อนตามโลกนะใจเราอย่าไปร้อนตามโลก ตรงนั้นแหละ ลองเล่ว่าหน้าว่าต้องหาโต๊ะที่มันย่อยหวาน <coughs> ใจเราอย่าไปร้อนตามมันโลกกัน นะ
มันไม่ให้น้าเขา นี่
ประธานนะ ใจเราอย่าไปร้อนตาม
เราไม่ได้โกรธได้
เอาช่วงนี้ไม่ค่อยได้เอ่ยเท่าไร
ไหน
เรื่องไอไม่ค่อยได้เอ่ยเท่าไร <coughs> ไม่ค่อย เรื่องไอไม่รู้เอ๊ะทำไมมันหมองหมองอ่ะจริงกันในโรงเรียนส่งมาว่าหมอง เช็ดแล้วก็ยังหมองดิ เดี๋ยวดูที่ ว่าใจ
นี่มันลบไปเลยจ้ะ
อะ
ลบไปเลยครับ
เยอะกว่า
เดี๋ยวไม่อ่าน
เอาหลวดพูดอะไรกัน เช็ดแล้วก็ยังมองอยู่
มันได้ไหม
หลวงจี๊ดเหรอว่าไงหลวงจี๊ด
บูมโลกเลย
จะ โอ้สาธุโดยโยมคึกคักกันนะไม่พบกันนานแล้ว ไม่ก็ได้ไปไหนเยอะช่วงนี้ โอ้ยตายหลุดเลย พอดีเจ็ดกล้องกล้องมันมัวมัวมองมองจริงไงไม่รู้ เนี่ย ได้แล้วนะจัดมา มันติดฟิล์มแม่ถึงนี่ฟิล์มมันใส่จู้กัน ฟิล์มมันใส่จู้หลุดเลยหลุดแล้วหวางไป เดี๋ยว ฟิล์มมันใส่จู้แรงช่วงนี้ฟิล์มมัน ไม่รู้มันใส่ ซื้อเครื่องใบแย่ไม่ได้ยังไม่ได้ อย่าไปซื้อเลย <laughs> ของเรา ไม่มีตั้งเงินตั้งทองให้ไปขวางนี่ทีนี้ <laughs> วัดเรา บางทีวัดอันอยู่ยากกันอยู่มือวัดอันอยู่ยาก ถ้าไม่สร้างไม่พัฒนาก็หาว่าไม่ทำเลย
เนี่ยเดี๋ยวยืนพวกอะไรไปนะ
ถ้าไม่พัฒนาก็หาว่าไม่ทำเลยพอพัฒนามากไปก็หาว่าสร้างแต่วัตถุไม่สร้างคน
มันเกะกะของตรง
หลายเรื่อง
นั่นในข้างใน ร้อยมาเลย
นะหลายเรื่อง หลายเรื่องนั้นพอพัฒนามากก็หาว่า ไม่รู้อีจ้างไปทำไรแรงแบบนั้นนะ พอไม่พัฒนาก็ว่าอ่ะไอ้ อยู่วัดหรือไม่พัฒนาผุดนะแบบนั้นนะแบบนั้นนะ เอาหลายเรื่อง โยมจำไว้ถ้าเกิดเป็นคนแล้วต้องทนให้ได้อะถ้าทนไม่ได้แล้วไม่มีความสุขนี่เอานมเอา ตอน เอานมเอานมไปกินไป นี่นมเอาไปเลยนั่นเอาไปเลยไอ้ตอนเอาไปอันนึงไป
เดี๋ยว
เอาถูก ต้องปนั้นเลยต้องนานาจิตตังต้องอย่าไปอะไรมาก ต้องอะไรปล่อยได้ปล่อยจะปล่อยวางปล่อยวางคือทางออกยุคปัจจุบันนะ อย่างอื่นไม่ใช่แล้วไปนั่งฟังคำคนไปนั่งสนใจเคยไปนั่งอย่างนั้นอย่างนี้ตายอะอยู่ได้ไหม ไปนั่งทำให้ถูกใจคนไปหมดไม่ได้100 คนให้ถูกใจ ตั้ง100 คนไม่ได้ อ๋ออินเตอร์นั้น อ๋อผมอินเตอร์เองพระอาจารย์เอาสาธุด้วยอินเตอร์ นะให้ไปถูกใจคนทั้งหมดไม่ได้อะเพราะว่า บางทีบางคนเขาเน้นถูกใจเขาไม่ใส่ใจเรื่องถูกต้องไม่ได้เพราะนั้นต้องอยู่ให้ถูกต้อง ไม่ต้องถูกใจก็ได้แต่ให้มันถูกต้องให้มันอยู่ได้ คนเราส่วนใหญ่เอาชอบไปถ้าถูกใจชอบถ้าถูกต้องไม่ชอบ เขาตักเขาทวงเขาทวง เรื่องบางเรื่องไงไม่ชอบ ปันนั้นปันนี้ อยู่อินเตอร์อยู่ต้นอยู่กิจเนนกิจเนนต้นเนนโรคอะไรอยู่ที่นี่ อยู่นี่มาเที่ยวกัน นี่เป็นบวชเนนโยมบวชเนนบวชเนนเสร็จก็ เข้าอย่างเข้ามาเที่ยวอยู่ศึกไปแล้วก็เข้ามาเที่ยวอยู่ระหว่างโรงเรียนไม่เปิดนั่นนะมันเน้นถูกใจ มันไม่ค่อยใส่ใจเรื่องถูกต้องมันก็เลยเห็นว่ามันก็เลยไม่ค่อย ถูกโยมพระสังถูก บางครั้งทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่จำเป็นต้องถูกใจใครไหมเพราะบางคนเขาชอบเรื่องถูกใจเขาไม่ใส่ใจเรื่องถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็ลำบากเหมือนกัน แต่ถ้าเราอยู่ด้วยความถูกต้องเราไม่ต้องไปถูกใจใครก็ได้ ถ้าถูกต้องถูกถ้าถูกต้องปัญหาไม่เกิดไอ้ที่ปัจจุบันที่มันมีปัญหามันเกิดกันนะเพราะมันเน้นถูกใจ มันเน้นถูกใจมันไม่เน้นถูกต้อง ไอ้คำติงอ่ะเหมือนคุณโยมมันเนี่ยไอ้คำติงไอ้คำดุคำด่าคำว่ามันก็ต้อง ดูว่ามันติมันติงเพราะอะไร ที่นี่เหมือนกันนะโยมบางคนก็ไม่มา ไม่ชอบในสิ่งที่ถูกต้อง เอาเสียงเขาเคาะระฆังแล้วเคาะระฆังทำกวาดขยะ ถ้าเวลา4 โมงจะเป็นเวลาของการกวาดขยะที่วัด4 โมงจะมีเสียงระฆังดัง พอระฆังเสียงระฆังจะดังนะดังสองข้างคือข้างบนกับด้านล่าง จับพระจะแยกเป็นสองส่วนในการออกกวาดขยะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวบทเรียนปีหน้าก่อนอินเตอร์เดี๋ยวปีหน้าจะพาทัศนศึกษา
ตัดเรา
ปีหน้าอาจจะพาข้ามไปนครไปอะไรแบบนี้
นี่นะ
กัดไหมอ่ะ มันกัดไหมอ่ะ
กัด
<laughs>
นี่ตัดไม้มาใส่ก่อนให้มัน
นี่กระรอก เอาใจไปก่อนนะใจมันวิ่งเดี๋ยวหากิ่งไม้ต้องหากิ่งไม้มันไหมอันนั้น
เราต้องกล้ากินไม้นะ
มันนอนในป่าเลยนะ
เดี๋ยวคอยทำลูกปกพาไว้
มันชุบเข้าใน
ไม่ปื้อปอกเปล่าก็ไปห้ามา
เนี่ยมันนอนชุบเข้าบ้านเนี่ย กินนมแล้ว
นะโยมดูนั่น
เดี๋ยวก็เอากล้วยมาใส่ไว้ให้มัน
กินนมกินกล้วยแล้วมันกัดเลยนะยายน้อย
มันครบนี้เนี่ย ครบเลยไหม
กลัวมันจะกัดนะ
ไม่กัด ไม่ใช่กัด
นี่โรค
ถ้ามันกินอิ่มแล้วมันกัด
มันพลัดลงมาตั้งแต่ตัวนุ้ยๆด้วยโยมใส่เอาไว้
ตั้งแต่ลืมตาได้ที่ไหนที่
เอาพาไปใส่นะ นี่กินนมแล้ววันนี้
กินแล้ว เดี๋ยวก็เอากล้วยในครัวนั้นมาใส่สองลูก
เอา
มา ไปยุ่ง
ดูพุงมันกันนะเจ้าดู
ดูอิ่มแล้วไหมปลาไปปล่อยไหนนู่น
เดี๋ยวกล้วยมาใส่ให้มันเสีย
นี่ก็ตรงไหน
กลางคืนมันหิว
ไม่มีไม้
มันได้ดูโยม โรคพลัดลงมา
มัน
ช่วยหมดเลยที่นี่
ต้องหาไม้
ช่วยคนช่วยสัตว์ช่วยอะไรได้ช่วยไปตะยังหัวมัน
แต่ละตัวโยงแล้วยัง
นี่ดีกว่าให้มันตายอยู่เมื่อชีวิต เขาคนสัตว์ก็หนึ่งชีวิตคนก็หนึ่งชีวิตต่างคนต่างชีวิตกัน
น้องโอ้ยยัง
ไปยังไง
ไม่เข้าไม่เข้า
โอ้ ไปไหน
วิ่งพ้นนะต่างคนต่างชีวิตได้ช่วยใครได้ก็ช่วยปัจจุบันเนี้ยถ้าเราเน้นช่วยกัน
อยู่ในนี้
เราเน้นช่วยกัน
เราผ้ามาใส่มันอีก
นะ
นั่นแหละป้า
เอาที่บายใจถูกแล้ว
เดี๋ยวไปหานั่นก่อน
นะคนเราทำในถูกต้องบายใจทำไปนะ
หา
เมื่อก่อ
ต้องเอาปดเปล่ามันตัวนั้นไหนมันเคย
นมีเหมือนกันนะคิดเหมือนกันนะเมื่อก่อน
มันมาถึงมัด
ใส่ใจคนนั้นใส่ใจคนนี้พอหลังๆเฉยๆแล้ว ถ้าเรารู้ว่าเราทำอะไรถูกต้อง ไม่ถูกใจใครก็ช่างหัวมันเอาเฉพาะคนที่เขาบายใจเขาอยากมาเขามาทำบุญเขามาแล้วมาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วเขาบายใจมา ไอ้ที่มาไม่บายใจมาคลางแคลงใจมาเป็นทุกข์ใจมันไม่ต้องมา ไม่รู้ยี ที่ทำไปทำไมนะ ทำให้ง่ายๆในชีวิตนะ ชีวิตมันต้องง่ายๆชีวิตนี้ยากก็ไม่ได้ ต้องง่ายไว้ก่อนอยู่เมื่อชีวิตทำอะไรทำให้ง่ายๆ นี่วันนี้เป็นวันเกิดของ เทวนารีแห่งท้องทะเลเนี่ยองค์นี้เนี่ยองค์นี้ นี่เป็นเทวนารีแห่งท้องทะเล นี่เป็นวัฒนธรรมอันนี้ เป็นวัฒนธรรมของคนจีนฮกเกี้ยน ของเรา นะคนถ้าเป็นคนจีนฝั่งพังงาภูเก็ต ฝั่งกระบี่หรืออะไรก็ตามไหมถ้าเป็นจีนฮกเกี้ยน ตรังด้วยใช่ไหมรู้สึกว่าจะมีฮกเกี้ยนมีอยู่ทั่วไปนะ นี่จะเป็นเทวนารีของชาวฮกเกี้ยนเลย เนี่ย นี่ก็จะมีฝ่ายพิธีกรรมคอยทำอยู่ ชอบแบบไหนก็แบบนั้นนะเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ นะอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดกับมัน วันนี้วันพระด้วยนะ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมีทำวัดเย็นนะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็จะ ผ่านวัดก็จะเห็นว่า ช่วงเวลา วันใช้ๆนี่จะมีการทำวัดเย็น ของพระของเณรอยู่ที่วัด
เพราะ ว่าผมจะนิดนะ
แล้วก็
มันจะบอกว่า
พอช่วง
รถครบไป
ค่ำก็จะนูนอีกใช่อะ นั่นแหละต้องเอาไม้ปาดให้มันวิ่งต้องตัดกิ่งไม้มานี่
ไม่เอาไปเอารถมาลัดกระบอกเดี๋ยวผมแต่งงานนี่มั้ง
ให้มันตัดกิ่งไม้ให้มัน นี่ก็จะเป็นลานบุญ เป็นลานบุญโยมเราจะทำเป็นลานบุญเอาไว้ ใครไปใครมาก็ได้ไหว้พระ เป็นลานบุญก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือตามความเชื่อ นะ เราเชื่อแบบไหนเราก็จะได้ไหว้กันแบบนั้นนะเคยแล้วแต่ความเชื่อ อันนี้ก็ย้าย พระมาไว้ที่เดียวกันหมดเลยเวลามาทำบุญเวลามาไหว้มันง่าย มันง่าย ได้ใกล้ชิดได้ง่ายนี่ นั่งเลย นี่ก็จะเป็น ที่ ก็เดี๋ยวจะมีวันที่2นะ <coughs> วันที่2 สิงหาคมนู้นนะ เป็นงานถวาย พระป่า แล้วก็ถวายเทียนพรรษาเก้า ถวายพระป่า แล้วก็เทียนพรรษาเก้าวัดเก้าสาย ปีนี้เราแบ่งพระป่าออกเป็นเก้าสาย ออกเป็นเก้าสายแต่ละสายก็จะ หาญาติโยมเป็นสะพานบุญไป ของจังหวัดนั้นจังหวัดนี้จังหวัดโน้น ก็ว่ากันไป ไอติมยังมาขายอินเตอร์ นี่อินเตอร์ไอติมยังมาขายลูกไอติมพวกก็มาขายทุกวันเนี่ย ปีนี้วันที่2 สิงหาคมนะ ใครที่เป็นเจ้าภาพเทียนทุกๆปีท่านก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราจะถวายเทียนพรรษาเก้าวัดเทียนพรรษาคู่สีชมพู ทั้งหมด9คู่9วัด ปีนี้ก็จะมีการทำเป็นผ้าป่า ก็คือผ้าไตร เป็น9ผืน9ชุดผ้าไตรหมายความว่าพอทอดเสร็จปุ๊บก็จะนิมนต์เจ้าวาดทั้ง9วัดเนี่ยไปเปลี่ยน จีวร เพราะวันนั้นตอนเย็นก็จะเป็นพิธีของการ อธิษฐานจิตเข้าพรรษาก็จะถือโอกาสให้ พระสังฆาธิการหรือเจ้าวาดเก้าวัดนี่เปลี่ยนจีวรของญาติโยมเก้าผืน โดยจีวรเหล่านี้นะก็จะให้ญาติโยมร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดหามา จะเป็นผ้ามิสลินอย่างดี เพื่อให้ใส่ สะดวกใส่คล่องใส่ง่ายนะโยม ใส่ ให้มันสะดวกใส่คล่องนะมันจะว่ามันใส่คล่องนะ ผ้าบางผ้ามันลื่นบางผ้ามันก็จะใส่ สะดวกใส่คล่อง นะ อันนี้ขึ้นมาพบกันเดี๋ยวตอนสักประมาณ6 โมง อาตมาวันนี้จะไลฟ์สดการทำวัดเย็นแล้วก็การ กล่าวธรรมะ กับญาติโยมท่านพุทธบริษัท นะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะกับญาติธรรมทุกคนทุกท่านด้วยนะวันนี้ที่ท่าน ขึ้นมาชมการไลฟ์สดนะในช่วงเวลา 16 นาฬิกานี่ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่ บางท่านบางคนก็ยังพักผ่อนอยู่นะ ยังนอนเที่ยงอยู่นะนอนเที่ยงเอาตื่นวันเช้าทีเดียว หรือบางคนก็ตื่นแล้วเริ่มที่จะทำภารกิจช่วงเย็นแล้ว ที่นี่ก็จะเริ่มทำภารกิจช่วงเย็นนะ กวาดขยะ นะเพราะฉะนั้นก็อนุโมทนาบุญ กับทุกคนทุกท่านด้วย เดี๋ยวก็จะ จบการไลฟ์สดไว้ก่อน นะจบการไลฟ์สดไว้ก่อน นี่ก็จะเป็นพระเป็นสามเณรนะ ขออนุโมทนาบุญด้วยทุกคนโยมคืนนี้ก็จะมีการสวดมนต์2 รอบ รอบแรกเวลา16 นาฬิกา 18 นาฬิกาจะเป็นการสวดใน อุโบสถหลังเก่าหรือในวิหารศักดิ์สิทธิ์แล้วก็รอบ 20 นาฬิกาหรือตี 8 กว่าอันนี้จะเป็นการ สวดมนต์ทรงเก้งในสถานธรรมนะสวดแบบจีน นะก็จะสวดแบบจีนต่อไป สวดแบบไทยเสร็จก็จะสวดแบบจีนนะ ได้อนุโมทนาบุญ <coughs> ญาติธรรมทุกคนทุกท่านด้วย เดี๋ยวค่อยพบกันช่วง 6 โมงเย็น